สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับนักกีฬาของอุทัยธานี FC นะครับนี่คนพื้นที่ด้วยอุทัยแท้ๆเดี๋ยวเรามาวัดความเป็นคนอุทัยกันว่าเจ๋งขนาดไหนนะครับอุทัยธานีครับสัญลักษณ์ของทีมอุทัยธานีคืออะไรครับ
โอ้โหแมวน้ำมั้งครับ ช้างครับช้างช้างป่า
ช้างป่าไอ้ทีนี้เรามาถามโค้ชครับโค้ชนี่ต้องเซียนกว่าเดิมด้วยเพราะว่าเป็นโค้ชเลยนี่ช้างที่เป็นสัญลักษณ์ของทีมอุทัยธานีครับเป็นช้างตัวเมียหรือช้างตัวผู้ครับ
<laughs> ช้างตัวเมียครับช้างตัวเมียมันดุกว่าตัวผู้ครับ
นั่นแล้วเป็นช้างตัวเมียที่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเหรอ อายุก็น่าจะ
คุณไม่ใช่คนพื้นที่แล้วช้างอายุเท่าไหร่
50 ปีครับผมไปดูประวัติ
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยคนนี้ของแท้
ซะเมื่อไหร่หยอกเล่น
ใช้ได้ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับขำขันวันนี้ครับขอบคุณครับ